ษรย่อคอควาย ตรงนี้คิดว่าเป็นตัวเองป่ะคะ
คือเขาไม่ได้บอกคอควายเขาบอกเคนโด้เลยเขาบอกชัดเจนเลยไม่ต้องปริศนาอักษรไขว้ใดๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดด้วยที่เขาจะเปิดชื่อผมนะฮะเพราะว่าผมมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขาตั้งแต่ต้นผมอยู่ในฝั่งของผู้เสียหายตั้งแต่ต้นนะครับเนี่ยผมเปิดศูนย์รับเรื่องนะฮะในมือถือเนี่ยมีผู้เสียหายประมาณ100 กว่าคนตั้งแต่ต้นความเสียหายก็ประมาณ10 กว่าล้าน และผมเองก็มาให้การกับตำรวจนะครับในฐานะพยานเรียบร้อยหมดแล้วยืนยันความบริสุทธิ์นะฮะแล้วก็มีการสอบกันเนี่ย 5-6 ชั่วโมงนะครับที่ผมมาเนี่ยแต่มาแบบไม่ได้เป็นข่าวนะครับพี่ๆมาหนึ่งแสดงความบริสุทธิ์ใจสองก็คือผมเป็นพยานปากเอกของกรณีนี้นะครับเพราะผมมีข้อมูลหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและเป็นประโยชน์หลายๆอย่างต่อคนที่เขาเดือดร้อนด้วยนะฮะก็เลยยืนยันนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องในลักษณะของกฎหมายเลยนะครับไม่ใช่เกี่ยวข้องในการพฤตินัยนิตินัยนะฮะไม่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยเพราะว่าผมเนี่ยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่แล้วถ้าเกิดว่าผมเกี่ยวข้อง ตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหาผมก็โดนรวบไปแล้วใช่ไหมครับพี่ๆผมก็น่าจะโดนรวบไปแล้วและเนี่ยคือบริสุทธิ์ใจเนี่ยมายืนอยู่ปคบเนี่ยอันนี้มีทั้งปคบมีทั้งกองปราบมีทั้งสอบสวนกลางถ้าผมเป็นผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องผมจะกล้ามายืนตรงนี้เหรอผมจะกล้าพาผู้เสียหายนะฮะมาเจอตำรวจ ขนาดนี้เหรอก็ยืนยันกับพี่ๆนะครับว่าข้อมูลที่ออกไปที่เป็นคลิปวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะมันเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อปีแรกๆซึ่งเป็นปีที่ยังไม่เกิดความเสียหาย ยังไม่เกิดความเสียหายครับเป็นปีที่ผมเข้าไปและ มันเป็นการถอดบทเรียนจากเมจิกสกิน พี่ๆจำเมจิกสกินได้ไหมครับเมจิกสกินก็คือทำแบบนี้เลยผมก็ถอดบทเรียนเพราะว่าวันนั้นบอสโทรหาบอกว่าพี่เคนโดผมอยากทำให้ถูกต้องไม่ใช่แค่บอสโทรอย่างเดียวหลายๆคนก็โทรเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยธุรกิจออนไลน์ตายหมดแต่คนที่รู้ที่สุดในการถอดบทเรียนคือเคนโดเพราะผมเป็นคนแฉเมจิกสกินหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับผมก็เลยรู้ทั้งหมดว่าจะดำเนินการอย่างไรให้มันถูกกฎหมายและถูกต้องผมก็ได้รับการติดต่อมาให้ทำให้ถูกต้อง ผมก็เข้าไปเขียนธรรมาภิบาลนะครับ ให้มันถูกต้องแต่วันหนึ่งถ้าเขาไปดำเนินการไม่ถูกต้องพี่ๆสื่อมวลชนคิดว่าผมจะอยู่กับเขาไหม ผมก็ไม่อยู่ผมออกมาตั้งแต่4 ปีที่แล้วแล้วนะครับภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพเก่าหน้าก็ไม่เหมือนเดิมแล้วด้วยนะฮะพูดตลกๆคือตอนนั้นผอมมากตอนนี้กูอ้วนมากนะฮะคือภาพก็เก่ามากแล้วตั้งแต่ 4-5 ปีก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องแต่อย่างใดและได้มีการ ทำงานร่วมกับเขาไหมทำงานในช่วงแรกช่วงที่ไม่มีปัญหา ไม่แตกต่างนะครับกับสิ่งที่พี่ธเนศวงศาโดนเลยพี่ธเนศทำงานกับเขา7 ปีแล้วคนเนี่ยไปกล่าวหาพี่ธเนศว่าเป็นบิดาแห่งแชร์ลูกโซ่ ซึ่งจากการสืบทราบกันแล้วพี่ธเนศไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆเลยการมีภาพกับบอสไม่ได้หมายความว่าผิดนะครับ คุณต้องไปดูที่บริบทด้วยว่าภาพมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่และเจตนาเนี่ยเจตนาของคนที่อยู่ในภาพหรือเจตนาของผมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องหรือไม่คดีอาญาเขาดูกันที่เจตนานะครับเจตนาของผมไปเพื่อความถูกต้องไม่ได้ไปเพื่อช่วยเขาหลอกคนแต่วันหนึ่งถ้ามันมีความผิดปกติแล้วผมรู้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมก็ออกมาตั้งแต่มิถุนายน 64 มีไลน์ไปบอกอย่างชัดเจนผมเป็นคนที่เก็บไลน์ไว้ตั้งแต่ปี 62 ทุกไลน์ไม่เคยลบอันนี้เอาให้กับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็อยู่ในสำนวนเรียบร้อยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะก็สบายใจได้ว่าผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอันนี้ขอชี้แจงกับสื่อมวลชนนะครับครั้งเดียวและก็จะไม่ชี้แจงอีกแล้วเพราะมันพูดเหมือนเดิม
คลิปที่พูดอวยดิไอคอนเนี่ย
ฮะ
จำปีพศได้ไหม
ปี 62 ครับผมเข้าไปปี
สอง
62
และประโยชน์อะไรจากการที่ไปพูดอวยเขา
การพูดอวยหรือการพูดที่บอกว่าถูกต้องตามกฎหมายประโยชน์ที่ได้รับก็คือการทำให้ประชาชนได้รับความรู้ว่าธุรกิจที่ถูกต้องควรจะมีการดำเนินการอย่างไรเพราะตอนนั้นประชาชนไม่รับรู้ไปดูรายการแฉย้อนหลังได้นะครับเมื่อปี 62 ผมไปออกรายการแฉและได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ที่ถูกต้องมีอยู่ 7 ข้อที่ผมเขียนเอาไว้อันนี้ไปถามนะฮะพิธีกรรายการแฉได้ผมไม่ได้ไปออกในนามของบริษัทนั้นนะครับผมไปออกในนามของการให้ความรู้ของพี่น้องประชาชนนะครับผลประโยชน์ไม่ได้มีมาจากการที่ผมไปมีการอวยที่พี่ๆคิดว่าจะเป็นการอวยหรือว่ามีคลิปวิดีโอนั่นคือการทำงานที่ถูกต้องในวันที่เขายังถูกต้องอยู่
เมื่อปี 62นะครับเราได้
ตอนนั้นคือ
ครับ
รับเงินจำนวนหลักเป็นล้านจริงไหมฮะ
ไม่จริงครับไม่จริงเลยเรื่องนี้นะฮะเอาให้ตำรวจดูเรียบร้อยหมดแล้วถ้าผมได้รับจริงๆนะฮะตั้งแต่ปี
62
62 ตำรวจรวบผมแล้วไหมครับ
มีได้ที่ไม่ถึงล้านไหมคะ หรือได้
ไม่ถึงเลยก็คือได้เป็นเงินเดือนธรรมดาเหมือนกับคนทำงานทั่วไปอ่ะผู้ประกาศข่าวที่ผมทำงานประจำอยู่เนี่ยนะฮะผมได้เงินจากผู้ประกาศข่าวมากกว่าด้วยซ้ำไป แต่การที่เข้าไปพี่ต้องเข้าใจนะครับว่าการทำงานพี่ๆเป็นนักข่าวก็ได้เงินกันใช่ไหมครับได้เงินเดือนใช่ไหมครับการทำงานต้องได้เงินเดือนถูกต้องไหมมันถูกต้องอยู่แล้วแต่วันหนึ่งที่เขาไม่ถูกต้องเราก็แค่บอกเขาว่าคุณกับผมทำงานร่วมกันไม่ได้แล้ว
แล้วตอนนั้นเราอยู่ในตำแหน่งอะไรคะในดิไอคอน
เป็นที่ปรึกษาด้านความถูกต้องในสัญญาก็มีการบ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นที่ปรึกษา
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้เป็น
ไม่ผลประโยชน์ไม่ได้เท่าคุณกันไหมฮะนั่นก็พอคุณกัน
ผมไม่รู้ผลประโยชน์ว่าคุณกันเขาได้อะไรยังไงแต่ถ้าพี่พูดถึงผลประโยชน์นะครับไปดูงบดุลของบริษัทนี้ปี
เขาได้
1 ปี 2 งบอยู่เท่านี้ แต่วันที่ผมออกมาปีต่อไปงบขึ้นไปเท่านี้ถ้าผมจะรับส่วนแบ่งหรือผมมีใจที่อยากจะได้เงินจากส่วนนี้ผมจะออกมาทำไมพี่ใช่ไหมในวันที่เขาไม่ได้มียอดอะไรเลยอยู่แค่นี้แต่วันที่พี่ๆเสนอข่าวว่ามันขึ้นไป 4,500 ล้านน่ะวันนั้นผมไม่ได้อยู่แล้วนะ ผมออกไปตั้งนานแล้วด้วยถ้าผมไม่มีความจริงใจในการจะดำเนินธุรกิจให้ถูกต้องและช่วยเหลือผู้คนในธุรกิจออนไลน์ในวันนั้นที่หลายๆคนไม่รู้จะไปทางทิศทางไหนอ่ะเพราะว่ามันดูการต้มตุ๋นกันไปหมดนะฮะผมในฐานะผู้ประกาศแล้วก็คนทำเรื่องนี้มาโดยตลอดเช็คประวัติได้ว่า10 ปีที่ผ่านมาผมทำเรื่องอะไรบ้างเมจิกสกินผมตามอยู่2 ปี Forex 3D ผมตามอยู่3 ปีแม่มณีผมตามอยู่เป็นปีคดีอาหารเสริมลินแชร์ลูกโซ่อีกหลายวงผมเปิดหน้าชกตลอดไม่เคยไม่เปิดหน้าชกเคนโด้เปิดหน้าชกสู้กับความอยุติธรรมมาโดยตลอดและวันนี้ถ้าบริษัทดิไอคอนจะมาเปิดหน้าชกกับผมผมยินดีให้เปิดหน้าชกเต็มที่เรามาสู้กันครับด้วยการใช้กฎหมายไม่ใช่กฎหมู่ณวันนี้ผมขอพูดถึงทนายท่านนั้นนิดนึงก็แล้วกันนะครับตั้งแต่ทำข่าวมา พี่อ้วนอยู่ในวงการมากี่ปี30 ปีพี่เคยเจอทนายคนไหน มาเอาไมค์จ่ออย่างเงี้ยวันนี้ผมจะเด็ดหัวคนนี้วันนี้ผมจะเด็ดหัวไอ้คนนี้วันนี้ผมรับเป้าหมายมาว่าบอสสั่งมาจากในคุกผมต้องเด็ดหัวคนนี้พี่เคยเจอไหม เวลาที่เขาจัดฟ้องแก้เกี้ยวกันเขาไปฟ้องหลังบ้านใช่ปะเขาไปข่มขู่กันหลังบ้านแต่เนี่ยคือทนายคนนี้ข่มขู่ออกสื่อเอาไมค์มาจ่อปากเอาไมค์มาจ่อปากแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดคอควายเดี๋ยวจะเปิดฮอนกฮูกเดี๋ยวจะเปิดนอหนูเดี๋ยวจะเปิดนู่นนี่นั่นและพี่ๆก็ต้องไปตามเขาเหรอ ต้องไปตามทุกวันเล่นปริศนาอักษรไขว้ทุกวันเหรอผมว่าเรื่องนี้มันผิดปกติแล้วสื่อมวลชนอย่างเราเนี่ยต้องตั้งสติแล้วนะครับว่าตกเป็นเครื่องมือของเขาหรือไม่อย่างไรจริงไหมครับไม่มีทนายคนไหนในประเทศไทยต่อให้เป็นทนายดังคดีดัง ฉันจะเด็ดหัวไอ้เคนโดวันนี้ฉันจะเด็ดหัวกบวันนี้ฉันจะเด็ดหัวแม่ทีมคนนี้ฉันจะเด็ดหัวมันวันนี้แล้วสื่อมวลชนก็นำไปเสนอข้อนี้เข้ากฎหมายนะครับเป็นการข่มขู่ผมเนี่ยเอาข้อกฎหมายมาเลย ข้อกฎหมายเนี่ยนะฮะพี่ ข้อกฎหมายก็คือเข้าข่ายความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 392 ผู้ใดทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยขู่เข็นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับพี่คิดว่าเข้าไหมฮะ เข้าไหมครับและการที่เปิดเผยชื่อผมเนี่ย ทำให้ผมเสียหายโดนบางเพจเอาไปแขวน ทุกความเสียหายผมคิดเป็นเงินหมดนะครับทนายครับไม่ใช่ทนายถือกฎหมายแต่เพียงผู้เดียวประชาชนทุกคนอย่างเราตาสีตาสาตาสีตาสาที่มาทำธุรกิจกับดิไอคอนและจะโดนเขาฟ้องอ่ะวันนี้ตาสีตาสานะฮะแม่ทีมเขากังวลใจเขากลัวกันมากๆแล้วเขาก็ไปข่มขู่ให้ถอนแจ้งความด้วยพี่คิดว่ามันเหมาะสมไหมอันนี้คือการมายุ่งเหยิงกับคดีความหรือไม่ เขายุ่งเหยิงกับคดีความไปขู่ให้คนถอนแจ้งความ พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับเขาทำไป 8,000 คนใช่ไหมแล้วก็ต้องไปขู่ให้ชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกแล้วเมื่อไหร่คดีมันจะดำเนินการไปได้
คุณเคนโด้คะขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องของเงินเดือนนิดนึงว่าตอนนั้นนะคะเราได้เป็นเงินเดือนเท่าไหร่แล้วก็แต่ละเดือนอ่ะมันเท่ากันไหมหรือทำสัญญาเป็นยังไงอะคะ
ฮะ คือเป็นเงินเดือนที่ลักษณะของการเท่ากัน เรื่องของเงินเดือนนะครับเรื่องของตัวเลขผมให้พนักงานสอบสวนไปหมดแล้วนะฮะบางส่วนเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะว่ามันอยู่ในสำนวน
กี่หลักกี่หลัก
นะครับ
เป็นหลักล้านไหมครับ
ไม่ถึงครับ
หกหลักหก
ไม่ถึงครับ
ไม่2 ปีแล้ว
พี่เงินเดือนเอาเฉลี่ยผู้ประกาศผมนะ ผู้ประกาศผมได้เงินเดือน 300,000มีผู้ประกาศคนไหนได้เงินเดือนเท่าผมไหม พี่ไปตีความเลยว่าผู้ประกาศได้เงินเดือน 300,000ที่เขาให้น้อยกว่าเงินเดือนผู้ประกาศ
เรามีทำสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรไหมครับ
ไม่มีสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะครับไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นพรีเซนเตอร์ 100% อันนี้เช็คได้สามารถเปิดหน้าชกกันได้เลย
เขาบอกว่าเหมือน เขาบอกว่าสัญญาเหมือนกับกันเลยซึ่งไม่จริง
ไม่เหมือนครับมันจะไปเหมือนได้ยังไง
รับอยู่กี่เดือน รับอยู่กี่เดือน
ได้ไปกี่เดือนกี่ปีอะคะตอนนั้น
ผมทำกับเขานะครับตั้งแต่ปี 62 ถึงปี 64 ก็ประมาณปีกว่า นะครับแต่ระหว่างนั้นมันไม่เกิดความเสียหายครับพี่ๆครับพี่ๆต้องเข้าใจว่าเงินที่ผมรับมาหรือการกระทำที่ผมเนี่ยทำให้มันอยู่ภายใต้ความถูกต้อง การที่จะอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่นะฮะได้ผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรสุดท้ายแล้วผลประโยชน์มันมาจากความถูกต้องครับพี่ๆ
ย้อนไปตรงคลิป
เหมือนพี่ๆทำงานที่สำนักข่าวอ่ะถ้าวันหนึ่งสำนักข่าวเปลี่ยนเป็นสำนักข่าวสีดำไปรับจ้างตบทรัพย์อ่ะแล้วพี่อยู่ในสำนักข่าวนั้นอ่ะพี่ผิดด้วยไหม พี่ก็ไม่ผิดพี่ไม่รู้แต่สำนักข่าวเขาไปตบทรัพย์แล้วอ่ะ ใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นที่เราเห็นความไม่ถูกต้องเนี่ยอะไรที่เราเห็นความไม่ถูกต้องถึงทำให้ตัดสินใจออกมา
ย้อนตรงคลิป
ความไม่ถูกต้องที่เห็นนะครับอย่างชัดเจนคือ 1. ผมได้เขียนไว้แล้วว่าไม่ให้ตัวแทนสต็อกสินค้ามากจนเกินไปอันนี้เขียนไว้ตั้งแต่ปี 62 อยู่ในสำนวนเรียบร้อยแล้วนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่ผมเคยบอกอยู่ตลอดก็คือการจัดประชุมสัมมนาในช่วงโควิดตอนนั้นเนี่ยโควิดมันมาเขายังจัดประชุมสัมมนาและไม่เชื่อผมว่าให้หยุดจัดเขายังจัดมีคนติดโควิดเต็มไปหมดเขายังจัดกันอยู่นั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่พอใจละและที่ตัดขาดกันก็คือเขายืนยันว่าเขาจะจัดคาราวานรถหรู60 คัน ไปที่เขาใหญ่พี่คิดดูว่าเราติดโควิดกันอะเรากำลังมีผู้เสียชีวิตเรากำลังแบบตื่นเต้นกับโควิดกันมากๆแต่มีบริษัทหนึ่งจัดคาราวานรถหรูไปโคราช เพื่ออวดร่ำอวดรวยในวินาทีนั้นจังหวะนี้แหละมิถุนายน 64 ที่ผมไลน์ไปบอกว่าขอยุติบทบาททั้งหมดและยุติเดี๋ยวนี้ ทันทีอันนี้บอกจากทางเจ้าหน้าที่แล้วด้วยว่าเราอะยุติเดี๋ยวนี้และทันทีเพราะเรารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเรารู้ด้วยนะครับว่าถ้ามันมีการอวดร่ำอวดรวยเมื่อไหร่บริษัทพังอยู่แล้วเพราะอะไรมันถอดบทเรียนจากอะไรครับเมจิกสกินอวดรวยไหม อวดรวยพังไหมพังฟอเร็ก 3D อวดรวยไหม อวดรวยพังไหมพังแม่มณีอวดรวยไหมอวดรวยพังไหมพังเราก็เลยรู้เลยว่าธุรกิจเขาต้องพัง แล้วเราก็ออกมาในจุดที่เราไม่เคยหวนกลับไปอีกเลย พยานที่สามารถชี้ให้เห็นได้ว่าผมเนี่ยรังเกียจธุรกิจนี้มากๆคือวิทยุคลื่นหนึ่งย่านพระรามเก้าผมจัดรายการที่นั่นและเขามาซื้อสื่อโฆษณา ผมเป็นนักจัดรายการคนเดียวที่เดินออกจากสถานีทุกครั้งที่เขามาโฟนอินตลอด2ปีไปถามบก.หรือไปถามเจ้าของคลื่นแถวพระรามเก้าได้ว่าเคนโด้เป็นนักจัดรายการคนเดียวที่เดินออกทุกครั้งที่เขามาซื้อโฆษณาตลอด2ปีเพราะผมไม่เอาด้วยผมรังเกียจกับพฤติกรรมแบบนี้ครับ
ย้อนไปตรงคลิปนิดนึง ไอ้ที่พูดในคลิปที่ไปอวยเขาเนี่ยมันเป็นบทมาให้เราพูดหรือว่าเราพูดจากใจจริง
ไม่ได้เป็นบทครับทั้งหมดเนี่ยมาจากใจและมาจากการอยากช่วยเหลือประชาชนให้มีความรู้เรื่องการทำธุรกิจออนไลน์อันนี้ผมโพสต์ไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะฮะมีเพจหนึ่งเนี่ยเอาไปแขวนก็ไปอ่านดูเลยนะครับว่ามันเป็นความในใจอยู่แล้วว่าเราพูดแต่เรื่องธุรกิจออนไลน์สีขาวเราอยากทำให้ประเทศไทยมีธุรกิจสีขาวสักทีให้ประชาชนทำมาหากินไม่เกิดมิจฉาชีพผมพูดแบบนี้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบไม่เคยพูดในการลักษณะชักชวนหรือใดๆ นะฮะ
ที่ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วมีเรื่องของคลิปตัวนี้อยู่ใน สำนวนไหม
มีหมดครับทุกอย่างมีหมดเลยทุกอย่าง พี่อ้วนคิดดู มาตั้งแต่ สายๆอ่ะ จนพระอาทิตย์ตกอ่ะ พี่คิดดูว่าเขาจะคุยกับผมขนาดไหนอ่ะ
คุณเคนโด้ครับผมอยากถามนิดนึงว่าก่อนที่คุณเคนโด้จะเข้ามาตอนนั้นบริษัทกับหลังที่คุณโด้ออกไปแล้วแตกต่างกันตรงไหนครับผลประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับอะไรบริษัทอะ
คืออันเนี้ยมันมีอยู่3ข้อนะครับที่ผมได้ให้การกับพนักงานสอบสวนไปแล้วมันเป็น3ข้อหลักที่ทำให้ธุรกิจนี้กลายเป็นธุรกิจที่มีการระดมทุนหรือการคล้ายกับแชร์นะครับอันเนี้ยได้มีการให้ ข้อความข้อมูลทั้งหมดกับพนักงานสอบสวนแล้วอันนี้ผมขอนะฮะว่ามันเป็นในสำนวนนะฮะเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผมพูดในกรณีนี้เพราะว่ามันจะนำไปสู่เรื่องของการสอบสวนในเชิงลึกนะฮะในตรงนี้อย่างที่พี่ๆถามนะครับว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร ผมเห็นและแม่ทีมหลายๆคนก็เห็นแต่ข้อมูลนี้มันยังพูดไม่ได้ในสื่อมวลชนเพราะว่ามันจะถูกนำไปสู่การพุ่งเป้าไปที่คีย์สำคัญของการคลี่คลายคดีนี้ครับ
แสดงว่าตอนแรกธุรกิจเนี่ยเป็นปกติเลยเนี่ยตอนคุณเคนโด้อยู่
เป็นตามปกติครับเหมือนธุรกิจทั่วไปเลย
เป็นยังไงครับธุรกิจยังไง
ก็คือช่วงแรกมีความ
เข้าไปยังไงคุณเคนโด้เข้าไปยังไงตอนแรกใครมาชวน
เขาโทรมา
เขาโทรมาชวนเลย
เพราะว่าผมดังจากเมจิกสกินไงพี่ๆจำได้ไหมครับว่ามีผู้ประกาศคนหนึ่งที่บ้าบอเอาอาหารเสริมมาเททิ้งหน้ารายการแล้วก็โดนเขาฟ้องนะฮะโดนเขาบังคับให้กราบตีนแล้วก็โดนต่างๆนานาแต่ผมก็สามารถที่จะจับ คนที่กระทำความผิดได้แล้วก็ทำให้เรื่องคลี่คลายได้วันนั้นเคนโด้ก็เลยกลายเป็นฮีโร่ของธุรกิจออนไลน์ก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะได้รับความรู้จากธุรกิจที่ถูกต้องต้องปรึกษาเคนโด้เพราะเคนโด้รู้จริงและทำจริงผมไม่ได้จับเมจิกสกินแค่วันแรกนะครับผมตามอยู่2ปีกว่าจะจับได้ผมมีองค์ความรู้ด้านนี้ใครก็พุ่งหานะครับไม่ใช่แค่บริษัทนี้ใครก็โทรหาทั้งหมดเลยนะตอนนั้นว่าพี่หนูจะไปต่อกับธุรกิจนี้อย่างไรเหมือนกับตอนนี้เหมือนกันครับพี่ๆ เดี๋ยวจะมีแถลงข่าววันที่ 5 นะครับบอกไว้ก่อนเลยดารานักแสดงติดต่อผมมาหลายคน เขาได้รับผลกระทบจากกรณีนี้เขาขายของถูกต้องเขามีตัวแทนถูกต้องเขามีระบบที่ถูกต้องแต่วันนี้เขาขายไม่ได้ดาราโทรหาผมเลยพี่เคนโด้ช่วยหนูด้วยหนูไม่รู้ทำยังไงหนูทำถูกต้องหนูทำแบรนด์มา 5-6 ปีแล้วหนูทำมาตลอดหนูขายของของหนูก็คือขายด้วยกฎที่มีธรรมาภิบาลด้วยกฎหมายที่ถูกต้องแต่วันนี้คนเหมารวมหมด พี่ๆครับฝากให้นำเสนออีกฝั่งหนึ่งด้วยเพราะฝั่งที่เขาขายของดีๆหรือว่าถูกต้องเนี่ยโดยเฉพาะดารานักแสดงวันนี้ร้องไห้นะครับดาราโทรมาหาผม 2-3 คนนะฮะร้องไห้นะครับและเราก็ต้องมานั่งช่วยกันว่าเราล้มคดี ดิไอคอนกันแล้วพี่ๆสื่อมวลชนจะมาสร้างธุรกิจดีๆให้คนไทยต่อหรือไม่หรือเราจะมีหน้าที่แค่ทุบให้มันพังและให้มันพังทั้งระบบ และเราไม่เคยนำเสนอการบูรณาการ หรือว่าการสร้างสิ่งที่ดีให้สังคมต่อกันเลยหรือเราจะนำเสนอแต่ล่าแม่มดเราจะนำเสนอแต่การแขวนกันให้โดนด่า ทำไมไม่มีสื่อใดสื่อหนึ่งเนี่ย ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าฉันจะจัดสัมมนาเพื่อผู้ประกอบการที่ถูกต้องให้คนไทยได้รับความรู้วันนี้คนไทยกลัวธุรกิจนี้กันหมดแล้วพี่ๆเชื่อไหมครับว่าธุรกิจนี้ จ่ายภาษีให้กับประเทศไทยและทำรายได้กับประเทศไทยปีหนึ่งเท่าไหร่ มีการยื่นภาษีที่ถูกต้องประมาณ 8-9 หมื่นล้านบาท ที่พยุงเศรษฐกิจของประเทศไทยอยู่นะครับ 8-9 หมื่นล้านบาทไม่มีใครเคยทราบเลยว่าธุรกิจนี้มันช่วยคนไทยให้อยู่รอดได้ 8-9 หมื่นล้านต่อปี แต่วันนี้เราทุบพังทลายหมดแล้วครับ
ปัจจุบันคุณเคนโด้ยังรับงานที่เป็นที่ปรึกษาบริษัท
ไม่ได้รับงานที่ปรึกษาครับผมเปิดขายเซรั่มเองเลยพี่ๆน้องๆคนไหนมีปัญหาเรื่องหน้าไม่เด็กหน้าไม่เด้งปรึกษาผมได้
แบบนี้อยู่ไหมครับ
ผมขายเองเลยเพราะว่าหน้าผม45ไงตอนนี้หน้าผมเด็กไง
คุณเคนโด้สงสัยไหมคะว่าทำไมทนายถึงมาเปิดหน้าชนแล้วมีใบสั่งมาให้ดำเนินคดีกับเรา
คือเขาโกรธผมไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับวันที่พอโดนจับเขาส่งไลน์หาผมด้วยอยากรู้ไหม อยากรู้ไหม
เล่าเลย
อยากรู้ไหมเขาส่งไลน์รัวๆมาเลยผมไม่อ่านผมไม่เคยอ่านไลน์เขามา4 ปีแล้วเขาส่งมารัวๆๆๆมากเลย
เขาคือบอสพอล
บอสพอครับบอสพอส่งไลน์มาหาผมรัวๆๆเลยและรูปสุดท้ายที่เขาส่งมาคือรูปอะไรรู้ไหมฮะ รูปหัวใจ รูปหัวใจ เหมือนว่าเขาคงจะจำได้ว่าเราเคยเตือนว่าถ้ามึงทำแบบนี้แล้วมึงจะเจอแบบนี้เขาคงจะคิดว่าโอ้พี่เคนโด้เตือนกูแล้ววันหนึ่งกูติดคุกจริงๆอ่ะ เขาก็คงส่งมาแบบเหมือนอำลาอะไรอ่ะแต่วันนี้ที่แบบเปิดหน้าเปิดชกเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่าผมอยู่ฝั่งของผู้เสียหายไงเขาก็จะต้องเล่นคนที่อยู่ในฝั่งของผู้เสียหายเพราะว่าเขากำลังต่อสู้คดีอยู่และผมอ่ะอยู่ผู้เสียหายไงผู้เสียหายคือต่อสู้กับเขาและผมเนี่ย ทุกๆวงนะครับพี่สื่อมวลชนด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราช่วยจริงขนาดที่ผมไปลงเป็นพยานในทุกๆวงที่มีความเสียหายไม่ตักป๋าเบียร์ผมก็ไปให้การเป็นพยาน ใครที่ขึ้นศาลผมไปขึ้นด้วยนะครับพี่ๆนี่ผมจริงใจขนาดนี้นะกรณีของ The iCon ผู้เสียหายขึ้นศาลผมต้องไปด้วยนะครับนี่คือความจริงใจของความเป็นเคนโด้ก็อยากจะขอความยุติธรรมด้วยแล้วขออนุญาตนะฮะได้กล่าวถึงสื่อสื่อหนึ่งด้วยก็คือมติชน มติชนทำกับผมรุนแรงเกินไป มติชน ผมนับถือมติชนผมใช้ข่าวมติชนในการเล่าข่าวอยู่บ่อยๆนะครับมติชนเอารูปใน Facebook ของผมไปตัดต่อกับคลิปเก่าเปิดหน้าให้คนมาด่าผมมติชนคุณต้องชี้แจงนะครับ คุณก็มีเบอร์ผมทำไมไม่โทรศัพท์มาถามว่าเคนโด้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงอยู่ดีๆเอาคลิปเก่าแล้วก็พี่คิดดูว่าความตั้งใจเขาอะมาขุดเอาภาพใน Facebook ซึ่งเป็นภาพที่ผมอะถ่ายเสื้อสีแดงนะฮะนั่นไม่ได้เกี่ยวกับคดีความไม่ได้อยู่ในบริษัทไอคอนใดๆเป็นภาพที่ผมรับงานพิธีกรแต่เขาเอาภาพที่ผมรับงานพิธีกรมาตัดต่อสร้างความเสียหาย ขออนุญาตนะครับมติชนครับให้ความแบบสงสารผมบ้างไม่ใช่เอาแต่ engage นะครับ ทนายก็บอกนะฮะว่าต้องถามด้วยว่าใครเป็นคนเอาข่าวขึ้นใครเป็นคนตัดต่อผมไม่ได้ฟ้องมติชนนะครับแต่ผมจะฟ้องบก.กับคนที่เอาข่าวขึ้นอันนี้พี่ๆก็แบบไม่ใช่ว่าผมจะมาไล่ฟ้องสื่อนะฮะแต่เนี่ยคือมันเกินไปจริงๆมันล้ำเส้นกันจริงๆครับ
กับข้อกล่าวหาของทนายวิทูลนี้ทางคุณเคนโด้จะดำเนินการยังไงต่อไปครับเรื่องกฎหมาย
ตอนนี้มีตั้งทนายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ไม่ได้กังวลใจแต่อย่างใดเรื่องของการตั้งทนายต้องจำไว้นะครับว่าคนเปิดก่อนก็ไม่ใช่คนชนะนะครับคนเปิดก่อนไม่ใช่คนชนะบ้านเราเป็นระบบกล่าวหามาเราก็ตอบโต้กลับซึ่งผมโดนระบบกล่าวหามาหลายครั้งและพี่ๆครับผมชนะเกือบทุกครั้งชนะทุกครั้งเลยไม่เกือบแหละผมชนะทุกครั้งเลยเพราะว่าเราถูกต้องทั้งหมดนะฮะอันนี้ไม่มีความกังวลใจเลยนะครับทนายจะเปิดชื่อมาจะขุดอะไรมาก็แล้วแต่ก็มาสู้กันในระบบกฎหมายแต่ไม่ใช่ไปสู้กันโดยใช้พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะพี่ๆก็เอาไมค์ไปจ้อปากเขาไปจ่อปากเขาแบบเนี้ยแล้วเขาก็พูดชื่อเคนโด้เคนโด้แม่งต้องโดน นางฟ้าต้องโดนกบไมโครต้องโดนนะฮะเดี๋ยวก็จะมีแม่ทีมคนนี้ต้องโดนแม่ทีมคนนั้นต้องโดนไมค์ก็ไปหาเขาคนนั้นต้องโดนฉันจะจิกหัวคนนี้ฉันจะเอาหัวคนนี้ฉันจะคว่ำคนนี้ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับ
คุณเคนโด้ครับเรามาให้ปากคำเรื่องคดีของดิไอคอนวันไหนครับ
มาเมื่อประมาณ2 วันที่แล้วครับ
2 วันที่แล้ว
คือพี่ๆก็ยืนกันอยู่แบบนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ผมแอบมุดไปตึก2ตอนแรกก็แบบยังไม่อยากพูดอะไรก็แอบมุดไปตึก2นะฮะก็มาเนี่ยกับทนายนะครับก็ให้การเรียบร้อยแล้วประมาณ2
เขามีพาผู้เสียหายมาหรือเปล่าครับวันนั้น
วันที่ผ่านมา ผู้เสียหายยังไม่ได้พามาครับเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งหมดก่อน สำหรับผู้เสียหายเนี่ยนะครับผมได้ให้ผู้เสียหายไปแจ้งความในสน.ใกล้บ้านเรียบร้อย
ตำรวจเชิญมาหรือเรามาเองครับคุณโดย
ก็เป็นความประสงค์ทั้งของเราและก็ของทางตำรวจด้วย
อ๋อตำรวจเขาออกหมายเรียกเราไปด้วยเหรอฮะ
ไม่ได้มีหมายเรียกครับ
เขาเชิญเราไป
ก็คือผมเนี่ยตั้งใจจะมาอยู่แล้วแล้วก็มีการโทรมาก็เลยบอกว่าเอ้ยนั้นผมขออนุญาตนัดเป็นวันนี้วันนี้วันนี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมจะมาวันอาทิตย์ด้วยซ้ำไปแต่ทางตำรวจบอกว่าวันอาทิตย์ไม่มีคนทำงาน
อ๋อ
ก็เลยมากันที่วันจันทร์
สาเหตุที่เขาเชิญเรามาเขาบอกมาเพราะอะไรเรารู้ตรงนั้นหรือกลไกยังไง
เขาดูรายการทุบโต๊ะข่าว อมรินทร์เนี่ยนะฮะนำเสนอได้ค่อนข้างชัดเจนเขาไปแกะ จากรายการทุบโต๊ะข่าวซึ่งผมมีการนำเสนอทั้งพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเลยในทุบโต๊ะข่าวถ้าพี่ๆได้ดูทุบโต๊ะข่าวนะครับก็จะได้ไม่มีคำถามในวันนี้เพราะผมชี้แจงในทุบโต๊ะหมดแล้วตำรวจดูในทุบโต๊ะแล้วก็รู้สึกสงสัยในบางประเด็นก็เลยอยากจะให้ผมมาขยายความก็ มีประมาณนี้ฮะ
จันทร์ใช่ไหม
วันจันทร์ครับ
ชั้น 7ป่ะ
ชั้น 4
ชั้น 4
ชั้น 4ครับ ก็อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับพี่ๆก่อนจะ bye bye กันนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะที่ให้ความยุติธรรมในการมาทำข่าวในวันนี้ผมยืนยันครับว่าผมถูกต้อง 100% ผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอยากให้พี่ๆตีข่าวออกไปให้ตรงไปตรงมานะครับว่าเคนโด้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องการมาฟ้องไม่ได้ทำให้ผมมีความหวาดกลัวแต่อย่างใดฟ้องมาฟ้องกลับนะครับเราสามารถที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเราได้และขอให้สื่อมวลชนเนี่ยมีอะไรถามผมก่อนอย่าเพิ่งไปลงข่าวเพราะว่าการลงข่าวมันสร้างความเสียหายมากพอสมควรนะครับไม่ใช่ความเสียหายสำหรับผมอย่างเดียวมันมีความเสียหายกับคนที่เขามาพึ่งเพจเคนโด้ช่วยด้วยด้วยเพราะว่าถ้าผมโดน discredit หรือว่าผมไม่มีแสงในการพาผู้เสียหายมามันจะมีพี่ๆสื่อมวลชนมาไหมในสัปดาห์หน้าอีกวงหนึ่งนะครับที่จะต่อจากดิไอคอนบอกก่อนเลยความเสียหายเกือบ 2,000 ล้าน วงนี้ชื่อว่าสยามจุดๆเชียงใหม่ มีผู้เสียหาย 8,000 คน ผมจะเอาผู้เสียหายทั้งหมด ในสัปดาห์หน้าเพราะว่าเรื่องของดิไอคอนน่าจะซาแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาในวันนี้เนี่ยนะฮะมันไม่มีพื้นที่ข่าวจริงๆมันไม่มีพื้นที่ข่าวจริงๆผมก็เลยขอกราบความกรุณากับพี่ๆนะครับว่า เหลือพื้นที่ข่าวให้กับวงแชร์ลูกโซ่สยามจุดๆที่เชียงใหม่มีผู้เสียหาย 8,000 คนความเสียหายเกือบ 2,000 ล้านบาทผมจะพามายื่นกับผบ.ตร.ในสัปดาห์หน้าก็ฝากเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยวงนี้มีคนเสียชีวิตมากกว่า 10 คนมีการฆ่าตัวตายและก็หมดเนื้อหมดตัวอันนี้น่าสงสารกว่าวงที่พี่ๆกำลังตามกันอีกนะครับอันนี้มีแต่ชาวบ้านด้วยครับที่โดนหลอกน่าสงสารจริงๆครับ
โอเคครับ
มากครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ